ครับผม พบกับเรายกบ้านซิ่ง EP 36 นะครับผม วันนี้เดินทางมาถึง EP 36 ครับ งานยกสูงนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผม ยกสูงเปลี่ยนเสานะครับ ของบ้านทาสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม งานยกสูงครับ พาไปดูในหน้างานนะครับผม นี่ครับ บ้านค่อนข้างต่ำนะครับผม หลังนี้บ้านค่อนข้างต่ำครับ และหลังค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการยกนะครับ ยกแล้วเปลี่ยนเสาทั้งหมดนะครับ เป็นเสาใหม่ทั้งหมดครับ เดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับผม ครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการยกมาได้นิดนึงแล้วครับผม หลังนี้ค่อนข้างต่ำนะครับผม ครับ เดี๋ยวข้างในนะครับ ครับผม เดี๋ยวยกอีกนะครับผม มาชมการยกกันนะครับ ยกและเทเสาก่อนครึ่งนึงนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ยกมาได้ 50 เซนแล้วนะครับผม นี่นะครับ 50 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปประมาณนี่นะครับ ครึ่งหน้าต่างขอบหน้าต่างแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวชมการเทเสานะครับผม ใต้ถุนนี่โล่งแล้วนะครับผม จากที่ไม่เห็นอะไรเลยครับ เริ่มโล่งแล้วนะครับผม ครับผมครับ ตอนนี้ก็ทำการยกไปได้สเต็ปหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทเสานะครับผม เทเสาก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนะครับ งานยกนี้มีเทคานรอบนอกด้วยนะครับผม เทคานรัดรอบนอกนะครับ รัดรอบตัวนี่นะครับ กันทรุดนะครับ ชมการยกกันนะครับผม ครับผม หลังจากที่เรายกมาได้สเต็ปหนึ่งนะครับ ทำการเทเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวชมเราจะยกอีกทีนะครับ สองสเต็ปนะครับผม ชมการยกกันครับ ครับผมครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการยกสูงขึ้นไปได้อีกหนึ่งสเต็ปแล้วนะครับผม เป็นสเต็ปที่สองนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับผม นี่ครับ แต่ที่มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ คนได้ยืนได้แล้วนะครับผม ทีมงานได้ยืนได้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยกอีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม ยกขึ้นไปขอบหน้าต่างนะครับผม จะมาชมการยกและเทเสาสเต็ปสุดท้ายกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานของเราก็ทำการยกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสมบูรณ์แบบนะครับผมนี่ครับ ยกสูงขึ้นไปนี่นะครับ จากระดับนะครับ กล้องยังไม่โฟกัสนะครับ ได้ระดับแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทำการเทเสานะครับผมนี่พาไปดูรอบข้างนะครับ นะครับ สูงนะครับ คนยืน สบายเลยนะครับผมก่อชั้นล่างนี่โล่งเลยนะครับ นะครับ บริเวณข้างนะครับ คนเดินลอด ทีมงานเราเดินลอดใต้ ถุนบ้านนะครับ นี่มีการเทคานด้วยนะครับผม เทคานรัดรอบนะครับ เราไปชมการเทเสานะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงาน เราก็ได้ทำการยกสูงและเทเสา พร้อมเทคานเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เทคานนี่นะครับ คานเนี่ยนะครับ ยกสูงนี่โปร่งโล่งแล้วนะครับผม ทำชั้นล่างนี่สบายเลยนะครับ ขอบคุณ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราได้ทำคลิป ให้เป็นวิทยาทาน ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับยกบ้านซิ่ง EP 36ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ